ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องน้ำกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันครับผม ว่ารถหล่อๆคันนี้ เพิ่งออกอูไปวัง อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมไปแรงงานก็ได้ประมาณสองสามเที่ยวแล้วครับ เป็นหยังเพิ่นยังคือกลับมาอีกนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันครับเป็นหยังคือกลับมาอูอูอีกนะครับ ผม เดี๋ยวก็มาเบิ้งน้ำกันครับผม นี่แหละครับผม เป็นหยังเพิ่นคือได้กลับมาอีกนะครับ ผม นี่เป็นรถอีแตนแลนดินนะครับ ผม ต่อคอกแลนมันนะครับ ก็คือเพิ่นก็ออกไปเพิ่นก็ได้ไปแล่น มันได้ประมาณสองสามเที่ยวแล้วครับแล่นไก่พร้อม เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับ เป็นหยังเพิ่นคือกลับมาใหม่ครับ ผม โอ้รูปหน้าราวไฟ โก้คัก อันนี้เพิ่นก็ ติดตั้งมาจากอูนี่นะครับ ผม ก็คือ เพิ่นก็ได้สั่ง เพิ่มครับผมราวไฟชุดบนนะครับแต่ไฟเพิ่นก็ซื้อมาอีกนะครับ ผม เป็นอาชิริกับ ราวท่อนล่างนี่เขาก็ที่เป็นของแถมให้นะครับเนาะ เดี๋ยวเอาเบิ่งน้ำกันครับ ผม ว่าเพิ่น เทสออกไปวางเครื่องออกไปนี่เป็นเครื่องอีหยังเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับ เอ้ยเบิ่งอินเตอร์เพิ่นดูครับผม โก้คักขนาดครับท่ออินเตอร์ก็เป็นสแตนเลสนะครับ ที่ทางอูเพิ่น เฮ็ดไปให้เนี่ย เป็นเดินสแตนเลสเนี่ยนะครับแล้วก็ บ่งามปานใดแล้วครับกับพอเฮ็ดได้ครับเฮ็ดไป หัดไปหัดเฮ็ดไปครับผม ก็คือ เป็นเครื่อง ซี เค เอช วัน นะครับผมเป็นเครื่อง สามพันเท่านี้นะครับผม สามพันเทอร์โบครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับว่าเพิ่นกลับมาอีหยัง คือได้ลื้อ เกียร์ลื้ออีหยังกองเอเล่บ่แล้วเกียร์ฝากอะ วางโคลออยู่นี่ครับเป็นหยังคือต้อง ได้ลื้อออกนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับผม ก็คือสอบถามเบื้องต้นนะครับผม เพิ่น เพิ่นได้ว่าอันนี้เนาะเพิ่นได้ว่าเกียร์เกียร์หาครับผม มีอาการดังครับผมเกียร์หาดัง แล้วก็มี อาการน้ำมันเยิ้มนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับว่า มันเป็นอีหยังน้ำมันเครื่องคือได้เยิ้มนะครับ ก็คือ เกียร์มันดังนะครับผมเกียร์หามันดัง ก็คือเขาก็ได้ถอดเกียร์ไปแล้วครับถอดเกียร์สิไปเคมเพิ่นแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็คือมาเช็คเบื้องต้นครับผม มาเบื้องน้ำกันครับเช็คเบื้องต้น บ้านน้ำมันเครื่องเป็นหยังมันคือย่อยออกหลายแท้ครับ พวกซีลข้อหลังก็เบิ่งแล้วนะครับผม ซีลข้อหลังก็ บ่มีอาการเยิ้มนะครับ บ่ได้หัว แต่ที่หัวหัวที่เยิ้มๆนะครับผม เป็นน็อตท้องอ่างนะครับ น็อตทองอ่างเนี่ยครับก็คือ ต้องไล่ไม้ครับไล่ไม้ให้หมด ไล่น็อตทองอ่างไม้ให้เบิดนะครับ ที่ว่ามันเยอะมื้อนี้ก็ต้องเก็บสนิทให้เบิดนะครับผม จังได้ส่ง งานให้เพิ่นใหม่ครับ ก็คือจังซี่ล่ะครับผมถ้าเฮ็ดไปแล้วลูกค้าเพิ่น บ่มักเพิ่นบ่ถูกใจเนาะเพิ่นก็ เพิ่นก็ ให้เอากลับมา เบิ่งใหม่เช็คใหม่ครับผม แต่เกียร์ก็ได้เอาไปเคลมเพิ่นแล้วล่ะครับผม นี่แหละครับถูกต้องแล้วครับผมที่เฮ็ดแบบลูกค้าที่เฮ็ดแบบนี้ ก็คือ อันใดมันบ่ดีก็ฟ้าวเอามาเคลมครับผม เดี๋ยวมันสิเบิด ประกันเพิ่นนะครับผมประกันทางเชียงกงเพิ่นนะครับ นี่ก็คือพวกผมก็จะต้องได้เช็คไม้เนาะเช็คไล่น็อตเนี่ยครับพวกน็อต น็อตทองอ่างมูเนี่ยครับผมมูเนี่ยเห็นบ่เพราะมันเยิ่มนะครับผม นี่แหละครับมันจะเยิ่มเยิ่มออกมานับตามเกลียวน็อตครับผม พวกนี้เป็นตามเกลียวน็อตครับเพราะว่า พวก ยางพวกมูนั่นพวก ลูกยางโอลิงมันนะครับมันอาจจะตายได้ พวกผมก็ต้องเบิ้งไม้เช็คไม้ครับ ก็คือเช็คให้มันเรียบร้อยให้เพิ่นนะครับผม นี่แหละครับผมที่อาการ อาการแบบนี้ที่เพิ่น กลับเอากลับมาใหม่นะครับผม นี่แหละครับถูกต้องแล้วเฮ็ดแบบนี้ โอ้อยู่ใต้นี่ก็หมุนยากนะครับเนาะ หมุนยากครับ ก็คือก่อนหน้านี้เพิ่นเป็นเครื่องสูบเดียวนะครับผม สูบเดียวเพิ่นมาวาง เครื่องใหม่เป็นเครื่องสี่สูบนะครับผม เป็นเครื่อง ซี เค เอช นะครับผม หลายๆคนก็อาจสิรู้จักนะครับ ตัวนี้มันก็อยู่น้ำพวก เป็นรถ หกล้อพวก เป็นรุ่นใหม่นะครับผมเป็นเครื่อง คอมมาเลี้ยวนะครับผม นะครับเบื้องต้นก็คือเพิ่นมา วางเครื่องน้ำเนาะครับเนาะก็คือมีสลูนะครับต้องติดให้เพิ่น โอ้ย สภาพมุนเอเล่ ลื้อออกหาลื้อออกวิจัยครับผม วิจัยหาจุดบกพร่อง นี่แหละครับ เขาก็ต้องมาหาจุดบกพร่องมัน มองใดมันเป็นจั่งใด เพิ่นบ่มักจังใดก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกใจเพิ่นครับผม ที่เฮ็ดไปก็เป็นนี่แหละครับเกียร์สายครับผม เป็นเกียร์สายเกียร์คันนี่แหละครับ แต่ก็ ผลงานก็เฮ็ดบ่งามหรอกครับผม แต่ก็อาศัย ประกันนะครับผม อาศัยอันใดบ่ถูกใจก็ เฮ็ดให้เพิ่นใหม่ครับผม นะครับตามนี้นะครับเพิ่งท่อมือก็เป็นท่อสแตนเลสนะครับกรองอากาศเป็นกรองแก้วนะครับผมที่ให้ไป อินเตอร์ก็เป็นอินเตอร์ใหญ่นะครับผม นี่ครับเครื่องสิประมาณนี้นะครับผม เป็น คอมแอร์เป็นเบรกทิฟฟี่นะครับเบรกทิฟฟี่ก็เป็นเพิ่นติดตั้งมาแล้วนะครับผม เป็นติดตั้งมาแล้วนะครับ เป็นเบรกทิฟฟี่นะครับผมโอ้เบิ่งสภาพรถครับ เป็นรถแล่นดินนะครับเนี่ย โอ้หน่อยๆออกปอกคือเป็นตะคอง เป็นตะคองยี่ลีครับแล่นคอง ได้ร้องเบิ่งให้เพิ่นแล้ว เรื่องหนักนี่ ยกให้เลยครับผม แล่นดีครับครับเบาเครื่อง อันนี้ท่อไอเสียก็เป็นท่อทรงเอสนะครับผม เป็นท่อไอเสียทรงเอสที่ เฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นไปนะครับผม พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power ครับผม นี่นะครับผม ท่าน บ่มีอย่างไรกะ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอาการครับผม ทางอูสร้างมุยเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นตีได้แก้ไขจังใด เฮ็ดจังใดให้เพิ่นให้ลูกค้าเพิ่นนี่ถูกใจพอใจนะครับ ก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่น พอใจล่ะครับผม แก้ไขเพิ่นครับจุดใดมันบกพร่องครับ เอาแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องจังใดก็รับ ชมกันแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม เพื่อได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับผม จังใดก็ฝาก ทั้งช่อง YouTube ของ ผมไว้จักช่องเลยด้วยครับผม คือเป็นช่องของสุนทรเกษตรกรผู้อยากรู้นะครับผม ก็คือเฮ็ดทั้ง การเกษตรพร้อม ทั้ง พวก งานช่างพร้อมนะครับผม ควบคู่กันไปครับตามเวลาว่างนะครับผม จังได นั่นก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ